สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับเดือน 11 2566 นะครับผมเมื่อวานนี้นะครับหวยลาวสตาร์นะครับผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้ ก็แนวทางนั้นหลุดนะครับพี่ๆทั้งรอบ VIP แล้วก็ในรอบลาวสตาร์นะครับเนาะก็แนวทางก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางตัวเลขจะออกตัวไหนเนาะนะครับผมเนาะแนวทางเข้านะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกแนวทางไหนหลุดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้ผมขอแก้มือก็แล้วกันนะครับพี่ๆขอแก้มือจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ วันนี้นะครับลาวสตาร์นะครับบ่าย 3:45ผมให้วิ่ง3รูด9นะครับวิ่ง3รูด9นะครับ34 35 37 94 95แล้วก็97นะครับ3ตัวให้ไปที่397นะครับผม นี่เลยนะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับบ่าย 3:45นะครับผม วันนี้ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยของผมก็ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับรวมถึงแนวทางเลขธูปด้วยนะครับพี่ๆขอให้มีโชคเฮงๆนะครับ ลาวสตาร์ VIP นะครับผมให้ไปที่ เลข7นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข3นะครับ72 74 78นะครับ32 37 38นะครับผม3ตัวให้ไปที่732นะครับ ครับนี่เลยนะครับผมแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับวันนี้ผมขอแก้ตัวขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ